พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ขอไถ่ทรัพย์ที่จำนำคืน ผู้รับจำนำไม่ยอมให้ไถ่ ผู้รับจำนำไม่มีความผิดฐานยักยอก การที่ผู้รับจำนำรับทรัพย์สินใดไว้เป็นประกันตามสัญญา ผู้รับจำนำย่อมเข้าครอบครองทรัพย์สินที่จำนำนั้นแล้ว หากปรากฏว่าผู้จำนำขอไถ่ถอนทรัพย์ที่จำนำไว้ ผู้รับจำนำไม่ยินยอมให้ไถ่ ในกรณีนี้ไม่ถือว่าเป็นการเบียดบังทรัพย์สินที่จำนำนั้น และไม่ถือว่าผู้รับจำนำเอาทรัพย์สินที่จำนำเป็นของตนเองโดยทุจริต จึงไม่มีความผิดฐานยักยอก ในกรณีนี้มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 352 วางหลักไว้ดังนี้ ผู้ใดครอบครองทรัพย์ซึ่งเป็นของผู้อื่นหรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่สามโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอก ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าทรัพย์นั้นได้ตกอยู่ในความครอบครองของผู้กระทำความผิด เพราะผู้อื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิดไปโดยประการใด หรือเป็นทรัพย์สินหายซึ่งผู้กระทำผิดเก็บได้ ผู้กระทำต้องระวางโทษแต่เพียงกึ่งหนึ่ง ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ